ครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งไม้เถาชองระอาอีกจักคลิปครับนี่ก็คือบรรยากาศป่าเขาครับ ที่พี่น้องเดี๋ยวเห็นเขียวๆนี่ก็คือ ใบของเพิ่นละครับผมก็ยืนถ่ายอยู่บนภูเขาเนาะครับแต่ว่าเพิ่นสิอยู่ชั้นล่างของก้อนหินลงไปครับ ก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้แบบนี้นะครับเถานี้ก็ถือว่ามีเถาใหญ่ครับแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง สิ่งที่หายากกว่าเถาของเพิ่นไปอีกครับก็คือมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแก่นของเพิ่นเนาะครับ ครับนี่ก็คือส่วนใบครับก็คืออยู่ชั้นล่างเนาะครับผมก็เคย แนะนำหรือว่าบอกลักษณะของเพิ่นต่างๆไป ในคลิปก่อนๆครับ ก็คือลักษณะใบของเพิ่นสิมีสามเส้นอยู่บริเวณท้องใบของเพิ่นเห็นได้ชัดครับบ่ว่าสิบริเวณหน้าใบหรือว่าหลังใบเนาะครับสิมีเส้นสามเส้นให้เราเห็นครับและก็ที่สำคัญเพิ่นก็บ่มียางครับสำหรับไม้เถาชนิดนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คือ เถาของเพิ่นครับก็ถือว่ามีเถาขนาดใหญ่ครับ ผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่เคยเข้าป่าขึ้นเขาก็ อาจพบเจอเพิ่นได้บ่อยครับสำหรับไม้เถาชนิดนี้หรือว่าบางที่บาง แห่งก็สิบ่มีเนาะครับสำหรับไม้เถาชองระอาครับก็ถือว่าเป็นที่หายากอยู่จักหน่อยครับ ครับสิ่งที่หายากไปกว่าเถาของเพิ่นครับก็คือแก่นของเพิ่นล่ะครับ มื้อนี้ก็มาพบเจอเพิ่นโดยบังเอิญครับโดยบ่ได้ตัดบ่ได้หยังเนาะครับมาพบเจอเพิ่นโดยบังเอิญครับ ครับนี่ก็คือเถาเล็กของเพิ่นครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะเป็นปล่องเนาะครับแต่ว่าเถาใหญ่ของเพิ่นก็สิมี ลักษณะที่มองบ่ค่อยเห็นครับสำหรับปล่องของเพิ่นเนาะครับ แต่ว่าก็สิพอสังเกตเห็นเป็นลักษณะของเพิ่นครับสำหรับ ขอปล่องของเพิ่นเนาะครับอยู่บริเวณเถาใหญ่ครับ แต่ว่าเถาเล็กเพิ่นก็สามารถมองได้ชัดเจนครับ ครับเถานี้ก็ถือว่ามีอายุหลายปีครับ ก็คงมีอายุหลายสิบปีไปแล้วเนาะครับ จนสามารถติดแก่นหรือว่ามีแก่นให้เห็นครับ ก็เชื่อกันว่าเถาไม้ชองระอาครับ เถาที่สิมีแก่นใดนี่ก็อาจสิเป็นหนึ่งในร้อยก็ได้ครับที่สิมีสามารถมีแก่นให้เห็นเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นที่หายากและก็เป็นที่ต้องการของผู้เสาะแสวงหาครับสำหรับไม้เถาชนิดนี้เนาะครับ สำหรับแก่นของเพิ่นครับ ผมก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งไป อยู่หลายคลิปแล้วครับสำหรับไม้ชนิดนี้เนาะครับบ่ว่าสิเป็นผลของเพิ่นครับ ครับนี่ก็คือตอแห้งของเพิ่นครับ แถมยังมีเจ้าของเฝ้าอีกครับสำหรับ ไม้เถา เถานี้เนาะครับ เบิ่งแล้วก็ถือว่ามีความน่าเกรงขามแล้วครับ ตอนแรกก็บ่เห็นเพิ่นครับพอดีเพิ่นเลื้อยออกมาจากใบไม้พอดีเนาะครับพอดีพบเจอครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ทำอันตรายเฮาครับ ครับหลังจากที่ ครับหลังจากที่มีการเอ่ยปากขอเพิ่นครับเพิ่นก็ได้เลื่อยไปแล้วเนาะครับเราก็มาเบิ่ง ไม้เถาหรือว่าแก่นไม้ชองระอาต่อครับ ก็ถือว่าเพิ่นมาอยู่เฝ้าเป็นเจ้าของเนาะครับก็ เราก็เว้าในอกในใจขอเอาละครับหรือว่าสิจมปากจมคอคือยังผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าเนาะครับ แนวใดสิ่งดีๆก็สรรหามาเว้าเอาละครับสำหรับ ของสิ่งนี้เนาะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดต่างๆครับ ครับเราก็มาเข้าเรื่องต่อครับ พี่น้องก็คงสิเห็นเถาของเพิ่นแล้วนะครับเถานี้ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่ดีครับ ซึ่ง เถาเล็กเถาน้อยของเพิ่นก็มีการแตกแขนงขึ้นไปก็เป็นจำนวนหลายครับ แต่ว่าผมก็ขอชี้แจงกับพี่น้องก่อนครับว่าผมบ่ได้เปิดจำหน่ายเนาะครับก็คือผมบ่ได้สะดวกในการเปิดจำหน่ายครับครับนี่ก็คือ ครับส่วนที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือส่วนที่เหงาของเพิ่นล่ะครับคือเพิ่นมีการผุกร่อนออกไปเนาะครับพอที่มาพบเจอแก่นของเพิ่นครับพี่น้องสังเกตดีๆก็คงสิเห็นแก่นของเพิ่นครับ ก็ถือว่าพบเจอเพิ่นโดยบังเอิญครับ โดยที่เฮาบ่ได้ไปทำลายเถาของเพิ่นครับ เดี๋ยวผมสิ เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะใดเนาะครับสำหรับแก่นของเพิ่นครับ ครับนี่ก็คือตอนที่ผม ได้เอามีดถากออกให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะใดครับลักษณะของเพิ่นก็คือ ดำสนิทแล้วครับก็คือแก่นไม้ทั่วไปเนาะครับ ก็ถือว่ามีความงามครับสำหรับแก่นของเพิ่นเนาะครับ ก็เชื่อว่าเป็นของหายาก ที่หลายคนเสาะแสวงหาครับสำหรับแก่นไม้เถาชองระอาเนาะครับจัดเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถกันคุณไสยหรือว่ากันมนต์ดำพวก อวิชชาต่างๆนะครับ ยิ่งได้เถาที่เพิ่นติดแก่นก็เชื่อว่ามีอำนาจมากกว่าเถาที่เพิ่นบ่มีแก่นครับ เชื่อว่าบ่ต้องนำไปปลุกเสกอิหยังเพิ่มเติมเนาะครับก็เป็นมงคลสามารถป้องกันคุณผีคุณคนครับหรือว่ากันพวกคุณไสยมนต์ดำต่างๆครับพวกอวิชชา พวกปล่อยของมาทางอากาศต่างๆนะครับโดยการพกพาไม้ชนิดนี้เนาะครับ โดยการพกติดตัวไว้ เฮ็ดให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอำนาจการกระทำของคุณไสยหรือว่าพวก อำนาจมนต์ดำต่างๆครับ พวกยาเบื่อยาสั่ง ต่างๆที่ เรามองบ่เห็นนะครับ ครับนี่ก็คือแก่นของเพิ่นละครับพี่น้องก็คงเห็นเนาะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปผมสินำไปขัดให้พี่น้องเบิ่งครับว่า เพิ่นมีความเงางามขนาดใดครับครับนี่ก็คือส่วนที่ผมถอนออกแล้วเนาะครับเพิ่นก็มีลักษณะนี้แหละครับ ถึงสิผุก่อนปานใดครับ แต่ว่าแก่นของเพิ่นก็ยังอยู่ให้เห็นครับสำหรับแก่นไม้เถาชองระอาเนาะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านเพิ่นก็ได้เล่าสืบทอดกันมาครับ ผู้เพิ่นเคยใช้เนาะครับ เพิ่นก็ว่า ถ้าถูกของเข้าโตก็ให้นำเอาแก่นของเพิ่นนะครับ ไปแกงน้ำ ใส่กินหรือว่าใส่อาบก็สิสามารถเฮ็ดให้ของอยู่ในโตของเราเสื่อมออกไปครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่ได้เคยใส่จักเทื่อดอกครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมก็บ่มีของให้ทดลองเนาะครับ ว่า สิใช้ได้ผลขนาดใดครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่เราสืบทอดกันมาครับ ครับนี่ก็คือตอนที่ผม ได้คัดแล้วครับ ก็คือมีการขูดการคัดออกครับ ก็คือลักษณะของเพิ่นก็สิมีสีดำสนิทตามที่พี่น้องเห็นครับ อาจสิมีขาวเป็นลายเป็นบางช่วงนะครับ ลักษณะก็คือคล้ายกับไม้ทั่วไปครับคล้ายกับไม้แก่นขามเนาะครับ ถ้าพี่น้องสั่งซื้อตามที่ต่างๆครับ ก็ขอให้ระวังโดนหลอกจักหน่อยครับ เพราะว่าแก่นของเพิ่นก็มีลักษณะ ที่คล้ายกันครับกับไม้แก่นขามเนาะครับ เพราะว่าเส้นของเพิ่นก็มีขนาดใหญ่คือกันครับ อาจมีบางท่านที่เห็นผลประโยชน์ได้นำมาหลอกขายพี่น้องครับ ก็ให้ระมัดระวังจักหน่อยครับในการซื้อหามาไว้เนาะครับ เผื่อท่านใดสนใจครับ ครับนี่ก็คืออีกท่อนหนึ่งครับ ผมได้นำมาเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งเนาะครับ เถานี้เพิ่นสิบ่เป็นแก่นครับเพิ่น ก็มีขนาดเบาแล้วก็สิมีสีขาวครับ แต่ว่าก็แห้งคือกันเนาะครับ ส่วนน้ำหนักของเพิ่นก็สิมีความแตกต่างครับ ก็คือเถาที่เป็นเป็นแก่นนี่ก็คือเพิ่นสิหนักกว่าเนาะครับสิมีน้ำหนักกว่าเถาสีขาวที่พี่น้องเห็นครับ ครับก็ให้พี่น้องเบิ่งลักษณะไว้ครับเพื่อ เราสั่งซื้อในที่ต่างๆครับ ถ้าบ่เป็นลักษณะสีดำหรือว่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือบ่แม่นแก่นแท้ของเพิ่นเนาะครับ ถ้าแก่นแท้ของเพิ่นก็สิมีลักษณะสีดำตามที่พี่น้องเห็นครับ มีความเงางามแล้วก็มีการแข็ง บ่น้อยกว่าไม้ชนิดอื่นครับ แต่ว่าการนำไปใช้ก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังจักหน่อยครับ พี่น้องก็อย่าลืมว่าเพิ่นสิมีรสเบื่อเมาจักหน่อยครับสำหรับไม้เถาชนิดนี้เนาะครับ ครับแล้วก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลครับ ขอพี่น้องรับฟังแล้วก็รับชมโดยการพิจารณาเอาละครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ